สวัสดีครับ เมื่อนี้วันที่ 12 ตุลาคม 2564 นะครับ ผมนครตะลอนทัวร์ตอนนี้อยู่สะพานข้ามลำน้ำชี นะครับ บริเวณ บ้านธวัชดินแดงนะครับตำบลธงธานี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้คือแม่น้ำชีนะครับ อันนี้เป็นสะพานข้ามมานะครับ มาฟังที่ผมยืนอยู่นี่ นะครับ คือตำบลเกาะแก้วนะครับ ตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อนี้ผมมาอัปเดตน้ำชีบริเวณนี้ นะครับ ซึ่ง แต่ก่อนๆนี่บริเวณนี้ที่ท่วมหมดนะครับเนี่ย เป็นบ้านนี่ขึ้นนี่ท่วมหมดนะครับท่วม แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันท่วมนะครับน้ำอาจสิ ยังบ่ลงมาฮอดพี่ก็ได้ครับ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ท่วมอยู่ จังหวัดมหาสารคาม นะครับล้นฟัง แต่ว่าบริเวณนี้เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้ล้นฟังอยู่ครับ นะครับ แสดงว่ามวลน้ำนี่ยังบ่ทันลงมาฮอดพี่นะครับ ผมมามื้อนี้ผมคิดว่าน้ำสิล้นฟัง แต่ว่ายังบ่ล้นครับ นี่ครับน้ำชี นะครับ ยังบ่ล้นฟังแต่ว่าหลายนะครับหลาย แสดงว่ามวลน้ำ ยังบ่ทันลงมาฮอดพี่ครับ นะครับ ยังบ่ทันลงมาฮอดพี่ นะอัปเดตให้พี่น้องครับเป็นตลาดสด เทศบาลตำบลธงธานีนะครับ เป็นตลาดที่ขายปลา จากแม่น้ำชีนี่นะครับ หลายครับ ท่านพี่น้องอยากกินปลาก็มาถนนเส้นนี้นะครับ หมายเลข 2044 นี่ จากจังหวัดร้อยเอ็ดไปอำเภอโพนทองนะครับก็สิมีตลาด อยู่บ้านธวัชดินแดงตลาดขายปลานะครับถือครับคาดบ่ถึงครับ ผมคาดว่า <laughs> น้ำสิท่วม แต่ว่าปีนี้ยังบ่ท่วมครับมวลน้ำสิยังบ่ลงมา ฮอดก็ได้นะครับ อาจสิเดี๋ยวนี้ท่วมจังหวัดมหาสารคาม นี่ครับผักตบชวาที่ไหลลงมาน้ำ อันนี้เป็นสะพานข้ามลำน้ำชี นะครับระหว่างอำเภอธวัชบุรี กับอำเภอ เสลภูมินะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดโอ้นี่ ม่วนใหญ่เลย นะครับนี่สิเป็น ผักตบชวาที่ติดต่อหม้อสะพานนะครับนี่ครับ อันนี้ที่เทศในน้ำไหลซ่านะครับ นะครับ แม่น้ำชีก็ยังบ่ไหลครับบ่ท่านล้นฟัง นะครับมวลน้ำยังบ่ไหลมาฮอดพี่ครับเดี๋ยวนี้อยู่จังหวัดสารคามอยู่ ผมย่างมาฟัง อำเภอธวัชบุรีนะครับ เป็นตำบล เทศบาลธงธานีนะครับบ้านธวัชดินแดง ถ้าพี่น้องเบิ่งแม่น้ำชี นะครับ กำลังไหลแห้ง ผมย่างจากฝั่งเสลภูมินะครับขามาถึง ฝั่งของอำเภอธวัชดินแดง นะครับ แต่ว่าสิบ่เข้าตลาดแล้วครับอันนี้ นะครับมาอัปเดตน้ำให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ โอ้ต่อฟังพังนะครับ ต่อฟังพัง โอ้น่ากลัวเลยครับนะครับ อยู่ติดบ้านด้วย นี่เป็นเรือออกหาปลาของ พี่น้องชาวบ้านนะครับ น้ำยังบ่ไหลปานใดครับแสดงว่ามวลน้ำยังบ่ลงมาฮอดพี่นะครับ แต่อยู่แถวสารคามที่ล้นฟังแล้ว นี่คือแม่น้ำชีนะครับช่วง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับระหว่างอำเภอธวัชดินแดงกับอำเภอเสลภูมิ นะครับ อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเสลภูมินี่เป็นตำบลเกาะแก้วนะครับ ตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพูนครับฟังพุ่นครับฟังพุ่น นะครับแต่ว่าฟังนี่สิเป็น ตำบลธงธานีนะครับ อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่คือแม่น้ำชี ช่วงนี้ หลาย ยังบ่ล้นฟังครับ ยังบ่ล้นฟังครับผมเข้าใจว่าสิล้นฟังยังบ่ล้นครับเนี่ย เอาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแม่น้ำชีนะครับ นี่ครับผมยืนอยู่สะพาน นี่ครับผมยืนอยู่สะพานนะครับนี่สะพาน นะครับสะพาน ด้านขวามือผม นะครับ ด้านขวามือผมนี่สิเป็น ตำบลธงธานีนะครับอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนซ้ายมือผมคือตำบลเกาะแก้ว อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดคือกันครับ นี่ครับคือแม่น้ำชี ในจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ โอ้มีเรือหาปลานะครับโอ้ลงไป แล่นเร็วขนาดครับปูน แล่นข้ามฝั่งไปเลยครับ โอ้เนี่ยครับไหลเป็นตาย่านเลย นะครับ เอาผมลองเบิ่งกันนะครับ โอ้นี่ครับตอหม้อ ไหลแห้ง นี่ครับน้ำชีนะครับ ยังบ่ล้นฝั่งนะครับอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด มวลน้ำยังบ่ลงมาฮอดพี่ครับ เข้าใจว่ามวลน้ำยังอยู่จังหวัดมหาสารคามอยู่ครับกำลังสวมสารคาม ครับต่อไปก็สิไหลลงมาพี่แหละครับไหลมาเรื่อยๆก็คือที่ท่วมไปเรื่อยๆนะครับจนฮอดพุ่นแล้วครับจังหวัดอุบล แม่น้ำชีนี่กำเนิดอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ ไปตกแม่น้ำมูลอยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับ นี่คือแม่น้ำชีนะครับ ด้านหลังผมที่เป็นด้านตะวันตกด้านนี้ด้านตะวันออกนะครับเดี๋ยวนี้ประมาณ5 โมง ผมถ่ายขึ้นทางด้านตะวันตกบ่ได้ครับเป็นย้อนแสง นะครับผู้คนก็มาเบิ่งหลายเลยครับโอ้นครับเป็นตลาดเนี่ย นะครับเป็นตลาดน้ำ นะครับคนก็มาชมนะครับมาชมน้ำ หลาย ลงมาใต้สะพานครับนี่คือใต้สะพาน มาเบิ่งลำน้ำชีนะครับยังขึ้นบ่สูงหมดได้อันนี้ตอม่อสะพาน นะครับ นี่ครับ ยังบ่สูงหมดไหนครับถือว่าบ่สูงนะครับเพราะว่า คาดว่ามวลน้ำยังบ่ไหลลงมาฮอดพี่ครับเดี๋ยวนี้ก็สิอยู่จังหวัดมหาสารคามที่ท่วมอยู่พุ่น ล้นตลิ่งอยู่พุ่นนะครับแต่ว่าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ นะครับผมถาม พี่น้องชาวบ้านอยู่นี่ก็ว่าน้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับ น้ำที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสาเหตุที่สูงขึ้นเรื่อยๆคือมวลน้ำจากเหนือนะครับ จากจังหวัดขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคามก็ที่ไหลลงมาพี่ นะครับไหลมาจังหวัดร้อยเอ็ดก็ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับคือสะพาน ข้ามลำน้ำชีนะครับบริเวณ บ้านธวัชดินแดงตำบลธงธานีนะครับอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับฝั่งโน้นครับ ส่วนฝั่งที่ผมยืนอยู่นี่คือ ตำบลก้อแก้วนะครับอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดคือกันครับนี่ครับฝั่งนี้ครับมาหาปลาครับใต้สะพานนี่คือตอม่อสะพาน มาใส่เบ็ดใส่เบ็ดครับ เหยื่อปูบ่ ไส้เดือน ครับ ขอขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมนครตะลอนทัวร์ ขอบคุณทุกๆ ท่านครับ สวัสดีครับ